เพราะไม่เห็นว่าภัยพิบัติจะเกิดจริงจึงพากันประมาท เมื่อใดมหาชนพากันประมาทเมื่อนั้นแลภัยจักมาทีเผลอ มารทำเช่นนี้เพราะต้องการให้คนประมาท เพราะขณะที่คนประมาทความเสียหายจะเกิดมากกว่าปกติถือเป็นความสาแก่ใจของมาร ดังที่เคยเกิดขึ้นแล้วเมื่อคราวเกิดคลื่นยักษ์มหึมาจากมหาสมุทรถาโถมเข้ามาสู่ผืนแผ่นดิน ก่อนหน้านั้นมีผู้ทำนายเตือนภัยไว้แต่ภัยก็เลื่อนเวลาไปไม่มาตามระบุ ผู้คนก็เริ่มระอาใจกล่าวหาว่าผู้เตือนภัยทำลายเศรษฐกิจของชาติทำให้ผู้คนตื่นกลัวโดยใช่ที่ แต่แล้วเมื่อภัยพิบัติเกิดขึ้นจริงสร้างความเสียหายมหาศาลชีวิตผู้คนมากมายเหลือคณาต้องสูญเสียไป คนที่เคยประนามหยามหย่าผู้ทำนายกลับหายศีรษะไปอย่างไร้ร่องรอย ลูกหลานทั้งหลายเอ๋ยถึงอย่างไรก็จงตั้งอยู่ในความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมด้วยสติขันติโสรัจจะวิริยะอยู่เสมอ เตรียมตัวไว้ตลอดเวลาภัยจะมาแบบไหนเยี่ยงไรสรรพธรรมทั้งหลายที่ลูกหลานฝึกฝนเตรียมตนไว้พรั่งพร้อมจากเป็นเครื่องรองรับให้ลูกหลานปลอดภัยไปได้ จงสังวรไว้เถิดว่าปลอดภัยมิได้หมายความว่าไม่สูญเสีย ถ้าบาปเคราะห์แต่ปางก่อนมีมาก ความสูญเสียอาจมากไปถึงขั้นต้องทอดสังขารไว้บนโลกก็อย่าเสียดาย เพราะทุกสังขารนั้นสัตว์ทั้งหลายยืมจากพรหมโลกมา เมื่อลูกหลานฝึกจิตไว้ดีพอจะพบว่าความสูญเสียนั้นเป็นเครื่องสอนธรรมแก่เราได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้อาสวะที่เกาะกุมจิตวิญญาณของเราเบาบางลง ทำให้จิตวิญญาณเราลอยสูงขึ้นไปอยู่ภพภูมิที่ดีกว่าพรหมโลกนี้ นั่นแหละถือว่าจิตปลอดภัยและไปสูงกว่าภพภูมิปัจจุบัน แต่ถ้าบุญบารมีมากพอความปลอดภัยก็อาจหมายถึงไม่ต้องทอดสังขารก็เป็นได้ ลูกหลานจึงสมควรอย่างยิ่งที่จะร่วมกันสร้างและสั่งสมบุญบารมีทั้งในระดับส่วนตัวและส่วนรวมให้มากเข้าไว้ เราอยู่อาศัยบนพรหมโลกนี้ยากขึ้นเพราะเหตุว่า ทั้งเราและพรหมโลกนี้ตกอยู่ภายใต้การครอบคลุมบัญชาการของมารมาช้านาน จะว่าไปมารนั้นมีทั้งมารภายในและภายนอก สิ่งใดที่ไม่สามารถประจักษ์ได้ด้วยอายตนะหกของมนุษย์เราก็มิได้หมายความว่าไม่เป็นจริง แต่มารภายนอกคือพญาวัสสวตีมารและบริวารมหึมหาศาลนั้นจะมีอิทธิพลต่อเราได้ ก็เพราะมีมารภายในคือกิเลสตัณหาอุปทานอยู่ในจิตใจเรา ฉะนั้นการที่เราอยู่ยากขึ้นบนพรหมโลกนี้ก็เป็นเพราะเราด้วยที่อ่อนแอปล่อยให้กิเลสตัณหาอุปทานครอบงำใจ ไม่หมั่นทำความสะอาดปล่อยให้เกลอะกรัง ครั้นนานๆจะล้างออกเสียทีก็ออกยากแล้ว ทีนี้พรหมโลกก็จะต้องถึงคราวล้างใหญ่ต้องถูกขูดถูกเขย่าเพื่อสลัดความสกปรกโสมมออกไป อย่างที่สัตว์ทั้งหลายซึ่งอาศัยอยู่บนพรหมโลกจะต้องสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เพราะละเลยการดูแลขจัดปัดเป่าออกอย่างสม่ำเสมอทุกขณะ เพลานี้อาจจะค่อนข้างสายเกินไปแล้วสำหรับการแก้ไขมิให้ภัยพิบัติเกิดแต่ยังไม่สายเกินไปที่จะให้คนดีมีศีลธรรมปลอดภัย แต่ปลอดภัยก็ไม่ได้หมายความว่าไม่สูญเสีย คนดีจะต้องวิวัฒน์จิตวิญญาณตนไปสู่ความไม่ยึดมั่นถือมั่นจึงจะปลอดภัยภายใต้หลักพระสัทธรรม สมบัติทั้งปวงอำนาจราชศักดิ์ผู้คนที่รักทั้งหลายเรารู้อย่างยิ่งโดยถ้อยคำสอนของพระสัพพัญญูพุทธเจ้าว่าตายแล้วเอาไปไม่ได้ แต่ไม่วายที่มนุษย์ทั้งหลายพากันติดยึดโลภโมโทสันจนทำให้เกิดมหันตภัยทำลายล้างโลก ดังนั้นคนดีจึงต้องไม่ยึดมั่นถือมั่นหวงแหนห่วงใยอะไรอีกแล้วในยามเกิดมหันตภัยจึงจะทำให้ตนปลอดภัยได้แท้จริง หลวงปู่ใหญ่ขออำนวยปุญญบารมีมหาอานุภาพสู่ลูกหลานทุกคนให้พ้นให้รอดให้ปลอดภัย ปริโปทะกังวลทั้งหลายให้จงมาลายสิ้นไป อย่าพึงเปรียบเทียบน้อยเนื้อต่ำใจกับคนชั่วที่อยู่สูงกินดีเพราะถึงคราประสบพิบัติร้ายพวกเขามิอาจหลีกหนีชะตากรรมได้ จุดหมายของพวกเขาแม้พวกเขาไม่อยากหมายก็คือ มหาโลกันตนรกอเวจีอย่างแน่แท้ ส่วนคนดีที่ฝึกจิตไว้ดีย่อมไปสู่ภพภูมิที่ดีตามสมควรแก่จิตที่ฝึกไว้ เมื่อโรคภัยยังไม่มาชุมรุมกันให้กายจิตเจ็บป่วยพฤติกรรมมนุษย์ส่วนมากก็ยังคงยโสหยาบกระด้าง จิตมนุษย์ผู้ใฝ่บาปก็ยิ่งหลงระเริงในการทำบาปไม่ส่างซา พระสัทธรรมจึงหมายจะโปรดสอนมนุษย์ให้รู้จักปลงตกและหมู่มารก็อยากได้เหยื่อ ภัยพิบัติอันชื่อว่าโรคาภัยจึงบังเกิดขึ้นในยุคนี้ อีกทั้งภัยพิบัติอีกหลายประเภทรวมทั้งโรคาภัยที่มีมาแต่เดิมก็จากประดังขังขอบเข้ามาอย่างรุนแรงสาหัสสากรรจ์ยิ่งขึ้น หากความยโสหยาบกระด้างนั้นยังมีอยู่ในหมู่มนุษย์ไม่ลดราลง เมื่อจิตเรามีการระลึกชอบแล้ว เรียกว่าจิตผู้นั้นย่อมเป็นสัมมาทิฏฐิได้ บุคคลใดที่จิตจะเข้านอบน้อมในพระรัตนตรัย จะเข้าไปสู่ในทาน ศีล ภาวนาก็ดี จิตผู้นั้นต้องมีสัมมาทิฏฐิให้ได้เสียก่อน เมื่อเรามีสัมมาทิฏฐิชอบแล้ว ย่อมทำให้เห็นชอบได้ เมื่อเห็นชอบ ย่อมดำริชอบได้อย่างนี้ สัมมาทิฏฐิกับมิจฉาทิฏฐิ ตัวนี้แหละย่อมทำให้มนุษย์และบุคคลทั้งหลายไปสวรรค์ไปอเวจี ก็เพราะเหตุนี้ แม้ว่าเรายังไม่กระทำก็ดี เมื่อเราสะสมความปรารถนาความคิดไว้ก็ดี ย่อมทำให้เกิดการกระทำ หากเรานั้นมีการดำริหรือเห็นผิดไป เรียกว่าทำฝ่ายมารในอกุศลมันก็บังเกิด เมื่อเราเห็นผิดไม่ได้ตรงในทางเดินแห่งมรรค เมื่อไม่ตรงอย่างนี้แล้ว อกุศลทั้งหลาย ความปรามาสในศีลในธรรม มันก็บังเกิด การจะเจริญมรรคเจริญศีล เจริญภาวนาอบรมจิต ย่อมทำให้เกิดปัญญาได้ยาก แม้จะเกิดแล้วก็น้อมนำปัญญานั้นไปในทางเสื่อม ไปในทางอกุศลจิต ทำให้เกิดอุปกิเลสทั้งหลาย ทำให้จิตนั้นเข้าถึงความลุ่มหลง ย่อมทำให้จิตนั้นปรุงแต่งให้เรานั้นปรารถนา อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่ นี่แหละคือวิถีแห่งกรรมทั้งหลาย